สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้วันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม ยังอยู่ในช่วง FIFA Day นะครับฟุตบอลมีให้ลุ้นมีให้เชียร์กันเป็นเกมระดับทีมชาติ ส่วนลีกรองๆก็มีนะครับ แต่ว่าไฮไลท์นั้นอยู่ที่ เกมทีมชาติในรายการยูฟ่า เนชั่นส์ลีกโดยมีตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มนะครับ แต่ว่า คู่ใหญ่ๆลีก A นั้นตี 1:45 นาที นะครับมีคู่ ยูเครนพบกับเยอรมันนี่อยู่ในกลุ่ม 4 นะครับ โดยก่อนแข่ง นัดนี้นะครับทั้งสองทีมก็มีเกมอุ่นเครื่องเยอรมันเสมอกับตุรกี 3-3 นะครับขณะที่ยูเครนโดนฝรั่งเศสถล่มเละเทะเลยนะครับแพ้ไป 1-7 แต่ว่าผลงานของเยอรมันในเกมทีมชาติ 3 นัดหลังสุดนะครับทีมของโยคิมเลิฟไม่ชนะคู่แข่งเลย ในรายการนี้ก็เสมอ 2 นัดนะครับ เยอรมันนั้นเสมอกับสเปนแล้วก็เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อุ่นเครื่องเสมอกับตุรกี ขณะที่ยูเครนยังมีชนะนะครับ ยูเครนยัง เอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ นะครับในเกม ยูฟ่า เนชั่นส์ลีก นะครับเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ 2-1 แม้ว่าอุ่นเครื่องจะผลงานไม่ดีแต่ว่าทีมก็มีหวังลุ้นแต้มจากเยอรมัน อย่างไรก็ตามนะครับเยอรมันจาก การที่เป็นทีมใหญ่แล้วยังไม่ชนะมา 3 นัดต่อเนื่อง โยคิมเลิฟต้องมาแล้วนะครับต้องจัดเต็ม แม้ว่ามีข่าวติมอร์แวร์เนอร์ ติดโควิดแต่ว่าถ้า ไม่ตรวจเชื้อไม่พบก็สามารถช่วยทีมได้ในคืนวันนี้นะครับแนวรุกอาจจะไม่มี โทมัสมุลเลอร์แต่ว่าคนอื่นๆนะครับจินาบรี ทางแดนกลางโทนี่โครสนะครับ อาจจะขาดซาเน่ไปเพราะมีอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามนะครับเทียบตัวผู้เล่นแล้วมองมุมไหนเหลี่ยมไหนเยอรมันเหนือกว่าแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตามแล้วก็ ต้องเติมความมุ่งมั่นต้องกระตุ้นลูกทีมนะครับสำหรับ โยคิมเลิฟนะครับให้ชนะสักที ว่างเว้นจากชัยชนะไป 3 นัดแล้ววันนี้มองไปที่ 3 แต้มครับแม้ว่าจะเป็น 3 คะแนนแรกของเยอรมันแต่ว่า มาช้าดีกว่า ยังไม่มานะครับเสมอไป 2 นัด 2 นัดมี 2 แต้มนี่ ทีมระดับเยอรมันนี่ถือว่าเสียหายนะครับ ตั้งไว้ก่อน 1 ประตูครับเยอรมันไปเยือนยูเครนที่ ระยะหลังผลงานไม่ดีเลย นะครับเจอกับทีมใหญ่แม้ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นแล้ว ดูแล้วคืนนี้ไม่น่ารอดนะครับแล้วก็ลุ้นประตูที่ 2 ของเยอรมันถ้าประตูแรกนะครับประตูแรกมาเร็วได้เร็ว เชื่อว่า 2 ประตูต้องมีครับวันนี้ เยอรมันบุกไปชนะยูเครนถึงถิ่น สำหรับทุกท่านนะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ไปได้ที่ ทีเด็ด 90S นะครับ TDED 90S รวมทั้งแนะนำให้ติดตามทางช่องทางเว็บไซต์ www.ball90.co จะสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลได้จากทั่วโลกครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี